นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ตอนเช้านี้อาตมาจะขอ ย้ำ เรื่องการ ยกเมตตาจิต ขึ้นมาสู่การภาวนาของเรา คือ เวลาเรา เจริญเมตตาธรรม เป็นสิ่งที่ ช่วยกำจัดอกุศล มันเป็นสิ่งที่ นำ ความผ่องใสเข้าสู่จิตของเรา จึงเป็นเหตุ ที่ทำให้การ การร่วมของจิตหรือความตั้งมั่นของจิต ให้ง่ายขึ้น เวลาเรา ได้ ได้ยก เมตตาภาวนาขึ้นมา คือเป็นส่วนหนึ่งที่จะเชื่อมโยง กับ อานาปานสติ เช่นเวลาเรา ทำจิตให้ มีความ อยากมีการ กำจัด เครื่องเศร้าหมองหรืออกุศล เพราะอำนาจของของเมตตา คือเราเอาจิตที่ เริ่มผ่องใสนั้น ก็ให้เชื่อมโยงกับ ลมหายใจเข้าลมหายใจออก แล้วก็ เราเอา จิตนั้นที่ เรียกว่าจะมี ความความแจ่มใส เพราะอำนาจของเมตตา ให้ให้เชื่อมโยงให้ติด กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก แล้วมันก็จะ ช่วยให้จิต ดิ่งลงไปและติดอยู่กับ อารมณ์ กรรมฐาน คือลมหายใจเข้าลมหายใจออกมันก็ทำให้การ ร่วมจิต เรียกว่าง่ายขึ้น และมันเป็นการ เป็นสิ่งที่ คือน่าทดลอง เพราะโดยปกติเวลาเรา ฝึกจิตของเรามักจะอาศัย การ เหมือนกับเรา พยายามที่จะบังคับ จิตให้ ให้สงบลง บังคับจิตให้ ร่วม เป็น เป็นสมาธิ แต่ว่าการบังคับนั้นมันก็ คือไม่ใช่ไม่ได้ผลแต่มันก็ มักจะได้ผล ที่ ไม่ ไม่มั่นคง แต่เวลาเรา อาศัยจิตที่มีความ กว้างขวางเบิกบาน เราก็ ยิ่งโดยเฉพาะได้ชำระ สิ่งที่เป็นอกุศล ออกจากจิต อาศัยอารมณ์ของเมตตา มันก็จะ ติดง่าย กับ กับกรรมฐานของเราจะร่วมเป็นเอกคตาง่ายขึ้น เลยเป็น เป็นอุบายอย่างหนึ่งในการ ในการภาวนา ที่ น่าสนใจ มีถ้าจริงก็ จะไม่ใช่อาตมาคิดขึ้นมาเองนะ อันนี้มันมีพระสูตร พระพุทธเจ้าเองท่านก็ นั่นสังคีตสูตรอยู่ในสังยุตตนิกาย ท่านได้ อธิบาย ในลักษณะนั้นคือให้ ให้ยก เมตตา หรือพรหมวิหาร ซึ่งก็อาศัยเมตตายกเมตตาเจริญ เจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา จึงตั้ง หลักอยู่ในสติปัฏฐาน เวลาใดตั้งหลักในสติปัฏฐานมันก็จะเข้าสู่ การชำระจิตใจ เป็นสมาสมาธิอาศัย สติปัฏฐาน แล้วก็ เมื่อใดสมาธิอาศัยสติปัฏฐาน จิตก็เข้าสู่ความบริสุทธิ์ได้ง่าย มันก็ เป็นเป็นสูตรสูตรถึงที่ที่น่าสนใจ ในการ คือนอกจากในการภาวนา การ เจริญเมตตามันก็ช่วย ทำให้การ ภาวนาของเราต่อเนื่องโดยสะดวก อย่าง นึกถึง เหตุการณ์อย่างหนึ่งในสมัยพุทธกาล คือ พระพุทธเจ้าได้ เกิดความ ก็คงจะ คือนี่ละอาตมาเองตีความ ท่านคงจะเบื่อและรำคาญ คณะสงฆ์เพราะว่าคณะสงฆ์ทะเลาะกัน เลยท่านก็ไป ท่านไปปลีกตัว วิเวกพอดีท่านไปป่าแห่งหนึ่ง ก็มีพระลูกศิษย์ของท่านสามองค์ กำลัง ปฏิบัติภาวนากันอยู่ ก็มี ถ้าจริงก็เป็นญาติของพระพุทธเจ้าเององค์หนึ่ง พระอนุรุทธ กับเพื่อนอีกสององค์ ก็ได้อยู่ปฏิบัติกัน เราได้ ท่านก็ ก็ไปนั่งลงท่านก็ได้กราบท่านแล้วก็ พระพุทธเจ้าก็ได้ถามความสุขความทุกข์การก้าวหน้ากันในการภาวนา ก็ได้ถามว่าภาวนายังไงอยู่ยังไงจึงได้ภาวนาอย่างสะดวกสบาย พระอนุรุทธจึงอธิบายว่าเราอยู่กันอย่าง เมตตาเอื้ออารีซึ่งกันและกัน คือมองกันโดยสายตาที่มีความเอ็นดู และเวลาเรา อยู่ด้วยกันก็เข้าเข้ากัน เข้ากันได้เหมือนกับน้ำกับนม เข้ากันง่ายนะ อะไรได้แต่ว่าท่านท่าน เล่าให้ฟังก็ได้ ได้อยู่อย่าง เมตตาเอื้ออารีซึ่งกันและกัน ไม่เห็นแก่ตัว เมื่อไม่เห็นแก่ตัวเมตตาเอื้ออารีซึ่งกันและกันเราก็ช่วยกัน ช่วยกันใน ทุกสิ่งทุกอย่างไม่คิด ประโยชน์ส่วนตัวคิดแต่ประโยชน์ส่วนรวม เวลาใด ภาวนาภาวนาจึงง่าย มันก็มันก็เป็นพระสูตรสุดหนึ่งที่ คือวัน การ ที่อาศัยเมตตา ก็ทำให้การเป็นอยู่ของเราง่ายขึ้น ให้อยู่กับ เพื่อนมนุษย์ ก็สะดวกสบาย เวลาจะภาวนา กำหนดกรรมฐานของเรา มันก็ไม่อยากไม่ติดขัด อย่างในลักษณะ คือถ้าเรามีเมตตา เราพูดในลักษณะ อยู่ในสังคมแล้วอยู่กับคนอื่นถ้าหากว่าเราอยู่ด้วยเมตตา มันก็ไม่ทะเลาะกับใคร เรามีเมตตาเอื้ออารีซึ่งกันและกันไม่ทะเลาะกับใคร เวลาจะมานั่งสมาธิ มันก็ไม่ทะเลาะกับเจ้าของ มันปกติเวลานั่งสมาธิมันก็นั่งทะเลาะกับเจ้าของอยู่เรื่อยเลยมันก็ มันมันจะเลยมันก็เก่าหน้ายากเลยมันนั่ง มันหาคนอื่นที่จะทะเลาะด้วยแล้วเอาไปทะเลาะกับเจ้าของเนี่ย เถียงเจ้าของสงสัยเจ้าของเนี่ยมันก็อย่างนี้มันก็ มันก็ยากแต่ถ้าหากว่าเราได้เออเราเจริญเมตตาอย่างต่อเนื่อง พ่อนั่งแล้วมันไม่ไม่มีเรื่องที่จะ ที่จะขัดแย้ง ในในเจ้าของ เลยมันก็ ก็อยู่กับกรรมฐานของเราง่าย ลมหายใจเข้ามันก็ไม่ได้สงสัยไม่ได้ ไม่ได้ติดขัดไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้แอะใจขึ้นมาแล้ว เราก็เออลมหายใจเข้าก็เออพอใจที่จะอยู่กับลมหายใจเข้า ลมหายใจออกก็พอใจที่จะอยู่กับลมหายใจออก เออมันก็มันก็สบายนะ เลยเรื่อง เมตตาภาวนาละเออมัน มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรา เอ่อเรียกว่ามันมันก็อยู่อย่างง่ายๆมันไม่มีเรื่องมาก ทำให้เราอยู่สบาย แต่บางที่มันก็ มัน มันได้เรียกว่ามันมันเรื่อง เมตตาบางที่เราก็ไม่เข้าใจ บางที่ก็คิดว่าเราควรจะ คล้ายๆว่าต้องรักทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เพียงแต่เราหวังดี หวังความสุข ไม่ขัดแย้งไม่มีการมุ่งร้ายต่อใครมันก็ ไม่มุ่งร้ายไม่ไม่มีการ ยกประเด็นเพื่อขัดแย้ง มันก็ เท่านี้มันก็จิตใจก็สบาย มี พระองค์หนึ่ง พระผู้ใหญ่ ชาวศรีลังกา บันเทกุณรัตนะ ท่านเป็นเป็นเป็นพระที่ เดี๋ยวนี้ท่านอายุตั้งแปดสิบกว่าแล้วท่านก็ยัง แข็งแรงขยันในการสอนท่านอยู่ที่อเมริกา ท่านก็ ท่านเคยเล่าให้ฟัง ท่านได้ท่านได้ รับนิมนต์ไป สอนที่ ที่ยุโรปแห่งหนึ่ง แล้วก็ โยมที่ ที่ติดต่อ เขายังไม่คุ้นเคยเท่าไหร่ เขาจึงถาม คือนิมนต์ท่านสอนกรรมฐาน แล้วก็ได้ ไม่รู้ว่าเขาได้กี่วันอาจจะเจ็ดวันสิบวันไม่แน่ใจ เราถามท่านแล้วท่านสอนเรื่องอะไร เราก็ถามก็ว่าเออเราสอนเรื่องสติปัฏฐานสี่ แล้วท่าน ก็สอนเรื่อง ให้ตั้งสติไว้ให้มีสมาธิให้มีการ เจริญ วิปัสสนา ให้ได้พิจารณาร่างกายบ้างให้ได้พิจารณาสิ่งรอบตัวบ้าง โยม โยมผู้หญิงที่ เป็นผู้นิมนต์เขาจึง ทักขึ้นมาแล้วท่าน ท่านสอนเรื่องเมตตาไหม แต่ว่าโอ้เราก็ เราก็สอนเรื่องเมตตาภาวนาด้วย เขาก็ พูดขึ้นมา เราเกลียดเมตตามาก ก็เกลียดเมตตาเรื่องน่าชังมากเลย เขาว่า คือเขาเขาเข้าใจว่าเออเวลาแผ่เมตตาครับว่าเออจะต้องเออต้องต้องรักทุกสิ่งทุกอย่างต้องเออไม่มีความ เออ เออ คือ คือ ความรู้สึกที่ได้ สามารถวิเคราะห์อะไรแล้วไม่สามารถที่จะทำได้แต่ว่า เพราะว่ามันเหลือแต่รักไปหมดเนี่ยเพราะว่ามันไม่ไม่น่าเป็นไปได้แล้วเขาว่าบางสิ่งบางอย่างในโลกนี้ไม่น่ารักนะ อะไรเขาก็ ท่านก็ต้องอธิบายแหละมันนั่นคือมันเป็นวิธีฝึกจิต ที่เราได้ยัง เห็นว่าสิ่งที่น่าเกลียดก็เป็นความทุกข์ของเรา เมื่อเรายังมีความทุกข์อยู่เราควรจะหาอุบายที่จะแก้ไข อะไร เออนึกเรื่องบันเตบันเตกุณรัตนะก็ได้ มีครั้งหนึ่ง ท่านเคยเล่าให้ฟังท่าน ท่านไป ท่านก็ท่านเดินทาง ท่านก็ได้ ท่านอยู่ในสนามบิน พอดีเครื่อง เอ่อมันล่าช้าท่านต้องรออยู่ที่สนามบินเลยท่านก็ นั่ง นั่งอยู่ในสนามบินคนก็ก็อยู่ในสนามบินก็คนก็เพ่นผ่านไปฮะก็ตามลักษณะของสนามบิน เลยท่านก็ว่าเออเราก็มีเวลา เรานั่ง นั่งภาวนาแผ่เมตตา ดีกว่าใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ เลยท่านก็นั่ง ก็นั่งอยู่ในสนามท่านก็ออกไป ที่ข้างๆเลยครับ ท่านก็นั่ง หลับตาไว้ท่านก็ นั่ง ดูลมหายใจเข้าลมหายใจออก ยกเมตตาจิตขึ้นมาก็แผ่เมตตา ท่านก็อยู่ สักพักใหญ่ พอดีท่านก็รู้สึก เอ๊ะมันมีอะไรมากอดเรา ท่านก็ลืมตาดู มันเป็นเป็นเด็กตัวเล็กๆเนี่ย สักสามขวบเป็นผู้หญิง คือเขาได้ เขามากอดมากอดท่านนะ พอดีแม่วิ่งมา แม่ของเด็กวิ่งมาแล้ว ขอขอโทษยายแล้วว่าไม่รู้ว่าเด็กเธอได้คิดทำไมได้แต่ว่าแม่เด็กก็คงจะ คือมันได้รับเมตตาจิตก็อยากเข้าใกล้แหละ ไม่ได้ เราก็ ไม่อยากปล่อยแล้ว แม่ก็เอามามาสิแล้วแม่แม่จะก็ก็ชอบอยู่ที่นี้แหละรักแม่มันอุ่นอุ่นใจ ก็นี่แหละโดย ว่ามันมันมันกระแสจิตมันก็ถึงเด็กก็ไม่มีอะไรที่บังนะเลยได้ได้ ได้แล้วเขาก็เขาอยากเข้าใกล้ ผู้มีเมตตา พวกผู้ใหญ่แล้ววิ่งไปวิ่งมาแล้ว ปรุงแต่งกันห่วงห่วงจะห่วงนี้ห่วงนั้นแล้วไม่ไม่ได้สัมผัสเลย นี่ก็ในการ เจริญ เมตตาภาวนา คือเรา เรา ให้จิตของเรา สำนึกระลึกถึง อย่างว่าตัวเองอย่างว่าเออขอให้เรา มีความสุข ขอให้เราปราศจาก ความลำบากและอุปสรรคทั้งหลายความทุกข์ทั้งหลาย ก็ เราก็ แผ่ให้ให้ถึงตัวเองทำให้ความรู้สึกภายในตัวเอง ให้มั่นคง เสียก่อน ให้ทำความรู้สึกนั้นให้ต่อเนื่อง เวลาความรู้สึกนั้นต่อเนื่องแล้ว ติดในอารมณ์และในจิตใจพอสมควร จึง เรา คือเราสามารถที่จะ แผ่ไปถึงผู้อื่นแต่ว่าเวลาเราแผ่ไปถึงผู้อื่นอันนี้ตาม เช่นแบบหนังสือวิสุทธิมรรคคือการอธิบาย ขยายความของ ของคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ได้ ได้ให้ไประลึกถึงผู้ที่เรามีความ คือเรามีความ เคารพ รักไม่ใช่คือคือเรามีพื้นฐานที่เราเคารพในจิตใจแล้วก็มีความรักเอ็นดู เราเป็นคือเราเอาคนนั้น ไว้ก่อนนอกจาก เวลาเราขยายออกจากความรู้สึกที่เพ่งต่อตัวเรา เราก็ให้เป็นบุคคลอีกบุคคลหนึ่ง ที่คือเรารู้จักและรู้จักในฐานะที่ ที่มีความเคารพเป็นผู้ที่ เรา มีความ รู้สึกเอ็นดู มีความห่วงมีความมีความ อบอุ่นรักเขา ก็ได้ แผ่เมตตาอยากให้เขาอยู่อย่าง มีความสุข คือเราเอาเป็นตัวอย่าง ของบุคคลอื่น เอาให้คนนั้น ได้เราแผ่เมตตาจนกว่าได้รู้สึกว่า หนักแน่นเช่นเดียวกัน จึงได้ แผ่เมตตาไปถึง เช่นพ่อแม่หรือญาติ ของเราผู้ที่ผู้ที่ใกล้ชิดเรา จึงได้ คือเราค่อยขยาย วง กว้างขึ้นในในการแผ่เมตตา โดยเริ่มกับตัวเรา เริ่มกับตัวเองคือคนเดียวแล้วก็ขยายออกไปถึงผู้อื่นแต่ว่าคนที่เรา มีความรู้สึก เคารพอยู่ อบอุ่นอยู่ เพื่อ เพราะว่าถ้ารีบไป แผ่ไปเช่นไปแผ่ไปถึงคนที่เรา กำลังมี เรื่องขัดแย้งอยู่ มันก็เดี๋ยวเมตตาก็พัง มันก็ตั้งตั้งไม่ติดนะเราต้อง ยก คนที่ เรามีความ มีว่ามีความเคารพ และมีความอบอุ่น จึงได้ขยายไปถึงคนอื่นที่เป็น ญาติใกล้ชิด เป็นผู้ที่เป็นมิตรสหายของเราใกล้ชิด คนที่เรามีความ รู้สึก เอ็นดูเอื้อเฟื้อต่อเขา จะได้ให้ความรู้สึกนั้น ขยายออก แล้วก็แผ่ออกแต่อยู่ในวง ที่เรา รู้สึกว่ายังปลอดภัยอยู่ ยังไป